สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาชมฟาร์มเนาะ อยู่รอบนอก ด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่ามันกว้างมันใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง อันนี้เป็นเล้าที่ 1 พี่น้อง <coughs> เล้าที่ 1 เล้า 1 นะพี่น้อง เล้า 1 เดี๋ยวย่างเดินไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ จะไปเบิ่งนำกัน อันนี้ก็รั้ว รั้วรอบ เป็นรั้วสังกะสีนะพี่น้อง เพิ่นกั้นหมา กั้นคนบ่ให้เข้ามา หญ้าก็หลายเลยพี่น้อง ยังบ่ได้ตัดเลย นี่ เวลาจับไก่ก็สิเปิดประตูนี่แหละพี่น้อง <coughs> แต่ตอนนี้ยังบ่มีไก่ดอกพี่น้อง ยังบ่มีไก่เดี๋ยวนี้ พักเล้าอยู่ เดี๋ยวอีกประมาณ 20 กว่าเดือนสิงหานี่แหละ 23 ถึง 28 ไก่สิลง เดี๋ยวสิอัดคลิปให้เพื่อนๆ ดูอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าก่อนลงไก่เตรียมเล้าแบบใด หรือเฮ็ดแนวใด เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็สังสะโลของหลังหนึ่งพี่น้อง เล้าไก่มันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ถังบักใหญ่พี่น้อง ถังหนึ่งใส่ได้จัก 12 ตันนะพี่น้อง ถังหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นะพี่น้องเนาะ บางคนบ่เคยเห็นเด้ ก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นก็เบิ่งอีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ซ่อมถังสโลมันชำรุดพี่น้อง เพิ่งประกอบเสร็จ ท่อมันค่ะ <coughs> เพิ่งประกอบเสร็จ เนี่ยสาวนางฟาร์มไก่เพิ่นก็มาติดผ้าใบให้ มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้มาออกคลิปนำเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดอีกหน้าที่หนึ่ง เดี๋ยวคราวหน้าจั่งให้เพิ่นมาออกนำสาวนางฟาร์มไก่ มื้อนี้ก็ข้อยก็จะได้พาเบิ่งฟาร์มไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมองเปิดพัดลมนะพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเรียกโซนสะอาดพี่น้อง เวลาไก่ลงก็สิบ่ให้แมงวันเข้าไป ปิด เวลาเปิดประตูมันสิตามเฮาเข้าไป เด้อพี่น้อง มองเปิดพัดลม ตู้คอนโทรล <coughs> ตู้คอนโทรลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้อง นี่ก็ในเล้าเนาะ เล้าไก่ยังบ่มีไก่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบัดมีไก่ยังสิอัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งอีก อันนี้ก็ด้านหน้าพัดลมเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าพัดลมมันสิมีผ้าแล่นกั้น เวลาไก่มีฝุ่นมันสิออกมาแฮงอยู่คือกันอยู่เด้เนาะ มันจะบ่ให้ฝุ่นฟุ้งขึ้นไปข้างบน